ตับหนึ่งไปสิบล้านหนึ่งเนาะเอาลงขันลงขัน
ทอนคืนได้วันนั้น
ทอดจะได้อีกเดี๋ยวจะเอาเงินไม่ไว้ฮะ คมไม้นี่แหละ
เอาร่วมควายกันขึ้นมานี่ความมดซ้ำแม่ลูกบอกไปล้านหนึ่ง
เออเคลื่อนมานี่เจ้าล้านหนึ่ง
เออ
ปีใหม่
สูตรซักซักสูตรสูตรซักสูตรธาตุ เนาะซักอนิจจา
เออตามฮีตตามคองทุกๆปีต้องมีการสูตรซักอนิจจาให้บรรพบุรุษ เนาะว่าจังซั่นแล้ว
นั่นแหละ อันนี้มาอันนี้ มานางสังขาร แข่งกันตะปือปีเก่าๆอันนี้แล้วนางสังขารนี่นะ
วันยากเลยเหรอเส้น
นางสังขารปีเก่าๆนี่คนในบิดของแข็ง
แม่ แม่ข้าพเจ้าเองเนี่ยครับวะ
เออ อันนั้นมันมาเพื่อนนั่นกันมีหูบสิขึ้นในเบิง
มามันบ่มีมาเกลือ
นี่
ตอนนี้นาสดได้นาสดได้นี่
จักเทื่อ มาบ่มาเกลือจักเทื่อป้ามันอยู่ผู้เดียวโดนเลย
ขามันร้อนหมดเลย
เมื่อขาขาขจอยไปแหละเพิ่น ขาก็ร้อนมาแหละ
โอ้ตอนนั้นสี่สิบเจ็ดโลเนาะ
ตอนนี้จักโลตอนนี้
ตอนนั้นสี่สิบเจ็ดตอนนี้แปดสิบเจ็ด
ตอนนี้พูดไม่ได้
เออละ
เนาะนี่โอ้ปูติน
เป็นสี่สิบโล
ปูตินนะมาได้ นี่ไตกำลังห่างหากาเกียม
อันนี้
นี่ไม่เท่า
นี่
แม่ บอกว่าสบายดีนะ
ไปดีนะ ไปดีกอก ไปดีเนี่ย น้องไม่เท่า น้องสาว งามเลยลาดงามมาแล้วมันนี้
อืม
พาไปเบิ่งถาดพอเฒ่า ต่างหมูได้บ่คือหมูเลย ถาดต่างหมู ตาเบาบาม สวัสดีครับ ตีใหญ่จอมโจรตีใหญ่ จอมโจรตีใหญ่ ของแท้ นี่ แบบนี้บ่แม่นอันนี้ถาดพอเฒ่า จะต่างหมู จะเป็นส่งแบบเจดีย์ ข้างใน นี่เด้ อาจารย์ทักศรีทัตโท เราเกิดในปีพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด แล้วก็ได้ละ อ่าเสียชีวิตในปีสองพันสอง รวมอายุได้ห้าสิบเอ็ดปี เนาะ นี่ เดี๋ยวนี้ก็ผ่านมา สามปีแล้วเด้ เนาะ ถ้าจะต่างหมู่จะเป็นทรงเจดีย์ จะบ่คือหมู่เพราะว่า พ่อเฒ่าเพิ่นก็ ตะกี้เขาเอิ้นว่าเป็น สังฆราชครูบาอาจารย์ห่มขาว ก็เลยบ่อยากอันนี้คือหมู่ปานใด โอ้ฮอดอากาศอัตตปือ หึ หอกอง หอกองวัดหลวงศรียราม วัดหลวง เมืองสมิคิไสแขวงอัตตปือ ได้มา มานางสังขารตัวเฮาเว้าไปทำอิฐ
บ่เป็นหยังมีแต่หาผู้ใหม่ผู้ใหม่นะ
เพิ่นทาสิว สุดโทรมนะหลายปี พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เศร้าหกปี
อันนี้ให้อาจารย์ให้อาจารย์ทองได้วางไว้แล้วต่อนี่เลย
เออตกเด้อขึ้นบ่ ขึ้นบ่ ขึ้นบ่มาสิพาขึ้นมา
คิดได้
เออขึ้นได้อะขึ้น อ่ะขึ้นเอ้ย นี่
เดี๋ยวเราไปเราไปสูตรให้พวกนั้นนะ
ทีมงานเนรมิต
นุ้ยหาน่ะ
สร้างเรียนสัตว์ใหญ่ บุญทัน ธรรมวโรอยู่วัดหาดเฮียน
นุ้ยอะไรหันเด
เมืองหลวงพระบาง
นุ้ยหลับนุ้ยหลับ
เอ่อ ด้านหลังจะเป็น
เออหลับนุ้ยหลับ
โมวาเยียนบ่ด้านหลังจะเป็นยันแปดทิศ ทีมงาน
ตามเราจะขั้นมาเราบ่ฆ่า
ทีมงานเอลเลเนาะ ทีมงานไอซาระคุณแผนแดงคุณตา
คอยเด้อคอยเด้อตกเด้อตกเด้อ
ดูเลยชูกล้องเลย ไว้ที่กล้องเลย โอ้โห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 
จักเว้าอี
โอ้
จักเว้าอีสังเว้าอีสัง
โหลงเลย
ลงแน่เอาข่อยลงแน
โอ้โห่
เอาลงแน
โอ้ลงเล่
เอาข่อยลงแน่หมู่อยากลงอ๋อ
เอา
จากอันนี้จ้าปีละเทื่อ
จากอนิจจากำลังกาเกียมต้นเงินต้นค่ำ
นี่ต้นไหนพ่อใหญ่
ให้ผู้ได้เนี่ยนี่ ให้ พ่อเฒ่าจันทักพุทธวงศ์
ให้พ่อวิภกร
อันนี้ให้พ่อวิเอวิภกรศรีสุวงศ์
ให้ยายแก้วมณีวัน
อันนี้ย่าแก้วมณีวันเป็นแม่ของพ่อวิภกรศรีสุวงศ์ อันนี้แม่น
ตาสมสนุกน้องชายลาจ้ะ
ไอ้เฒ่าสมสนุกน้องชายหลาของไมเคิลเนาะ
เอออันนี้ให้น้าสาวนี่ต้นเงิน
อันนี้ให้น้าสาว ยังนางบริวัน
อันนี้ให้พ่อเฒ่าใหญ่แม่เฒ่าใหญ่ แม่เฒ่า
จากนางนันทศรีพุทธวงศ์ นางสังขารเพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าโอ้ยเอ้ย คนทวีของแข็งบ่นี่ บ่น่าเชื่อเลย
<laughs> สูตรจากบ่ได้เมื่ออยู่เวียงก็สูตรอยู่อัตตปือก็ได้คือกันเอิ้นเอา ปีใหม่ปีเมือง
เอา เอาก็งามๆแต่ว่าต้องเอา
เอางามเนาะเอ้ยงามที่เอาเฮ็ดงามมาเออเอา
บอกเพิ่นเด้อไปติ
อืมนอนไปตีนอนไปตี บ่ได้ยินแน่เลยเลย
เฮ็ดสิติเฮ็ดสิติ
คักน้องจัก
แล้วว่าซักเครื่อง ที่อยู่เฉย
ปันเตมายาคตังปุญญังสามินาอนุโมทิตาพังสามินาคตังปุญญังคาตพังสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิอันทธานิมายังพันเต
ยินน้ำยากัน อุทิศ ส่วนกุศล บุญ ให้มาหับเอา ก็พุทธจัตตะ โสพุทธโสโสพุทธโส โอ้ให้มาหับเอา ไปบ่ฮอดบ่ถึงให้เทวดาพระอินทร์พระพรหมแม่ธรณีนางฟ้า ไปบอกพระกล่าวให้มาหับเอา เด้ออ่ะ ถือว่า จบ เส้นสิ้นพิธี เตรียม นำ อัฐิกระดูก เขาบรรจุในถาด คืนคือเก่า
เอาไป
เนาะ
ส่งนะส่งส่งอะไรเพิ่นส่ง ส่งกระดูกเนาะหรือว่าส่งอัฐินั่นแหละ
เออ
หดส่งเพิ่นปีหนึ่งหดเทื่อหนึ่ง
รถส่ง แล้วก็นำเข้าถาด บรรจุเข้าถาดเช่นเคย
ห้วยน้ำเขาในหลาย ห้วยนอกเอา
ยังหยังมา
อืมได้แล้ว
เบิดบ่
ยังอันหนึ่ง ยังอันหนึ่ง
อย่างนั้นขับบัวแล้วทุกคน
ข้าวก็จะใส่โท
เออนี่ยัง
นี่ตัวนี้มันก็ได้ใครมา
หัวน้ำเลียนน้ำทุกคน
ไปเถอะ
เลียน
เก็บตัวไหน เก็บตัวไหน
เก็บตัวไหน
จุ่มไว้เย็น
มีไม่ใช่สิมีอย่างไรใช่
คำพูดลูกหลาน
คือบ่อันก่อน พูดอะไรทำจ้ะ พูดตีมเนี่ย พูดทรงเพิ่นมีหนึ่งมีแต่หนึ่ง อยู่เย็นเป็นสุข อ๋อ ตกใจเบิดหมดนะเว้ย
อ้าวกูบ่ตุ้ยเขาต่อ เอาจงล้างถาด แล้วน้องก็ออกไปได้ปะนี่ ยางออกมาหน่อยนึง ต้องบ่ได้
ตอนนี้พิธีสวดซักหรือว่าหด ทรง กระดูกพ่อกันแล้วเนาะมีแต่สิกลับเมื่อเฮือน อ่าสิไปอันน่ะสมบัติสมาแม่เนาะเฮ็ด อ่า ล้างซวย ว่าซั่นซะตามพิธีนั่นแหละ
ตานั่งกับลุงหำตานั่งกับลุงหำลุงหำมาก่อน
อืม ไป
อ๋อเจอกันอยู่เพื่อน
เจออยู่เฮือน คันลงคันลงคัน
ลงขันลงขันต่อไก่ต่อไก่
เบิ้ง น้องพุทธให้เท่าไรน้องพุทธ
ลงขัน
พุทธสามโพสาม มามาต่อไกลต่อไกลลงคันลงคัน มามาพระใส่คันเท่าไรนี่ลงคันเด้อลงคันเด้อ
เรื่องเรื่องเรื่องสมกเด้อว่า ปีใหม่
พระใส่เท่าไรนี่มาเด้อลงคันเด้
เอาหน่อยไปเตาไป
ฮะ จะกระใส่ไปแสน
ใส่น้ำมันใส่น้ำมันหกสิบพันครับ
ฮะ อ้าว บ่มีแล้วนี่อยู่นี่นี่ เออไปหาสิบจะได้ไปหาสิบ
นี่
เด้เอาแสนเอานี่ก็แสนเอา อ่าลงคันอยู่ดีมีแห้ง ลงคันลงคัน เอาเลยวันนั้นเขาเสียหายจะดอก ไม่หาสิบหันจอผม อ่ะ ลงคันลงคัน ใช่ผู้จีผู้จีเขาคันใหญ่ฮะไม่เป็นมา จะบ่ลงคันเหรอ โอ้มีเสย ผู้ดีพูน ลงคันลงคัน เอาซีมาที่เอา โอ้ตายแล้ว ผู้เอามาเพื่อกระเป๋ากันแล้ว เออ เอา เอาออกที่ เออ
ใหญ่ออกใหญ่ออก ให้จะทอนขึ้นบ่
บอกว่าเพิ่นจะได้ไหมเพิ่นจะไปหาชิปข่อยบ่มีเจ้า ตับหนึ่งไปสิบล้านหนึ่งเนาะเอาลงคันลงคัน
ทอนขึ้นได้วันนั้น
ทอดจะได้อีกเดี๋ยวสิเอาเงินใหม่ไว้ฮะ คมมานี่แหละ
เอาร่วมควายกันขึ้นมานี่ความมัดซ้ำแม่ลูกบ่ควายล้านหนึง
เออเคลื่อนมานี่เจ้าล้านหนึ่งโอเค จับไปคนที่เคลื่อนเอา จับกล่องนะ
อืม
อ่ะปล่อยสิบใบเด้อปล่อยสิบใบเด้อ
ห้าสิบสิบใบ
ก็มาใส่ซ่า
บ่หาสิบใบพอแล้วเอาสิตำเบือตำแห้ง ฮะ
ห้าสิบสิบใบห้าแสน
อ่า อ่าแสน ไป
โอ้เปื้อรวยเปื้อของกันสิน้ำมันเนี่ย
เมื่อไหร่อยู่ประมาณห้าล้าน
อ่าโอกาสปีใหม่ก็ขอให้ แม่มีสุขภาพเข้มแข็งแข็งแรง พวกลูกพวกหลานที่ผ่านมา อันใดที่พลาดพลั้งอันใดที่บ่ดีบ่งาม
ยินบ่
ก็ขออโหสิกรรมนำ เอ่อขอบุญขอคุณของแม่ มาคุ้มครองลูกหลาน ให้ลูกหลานทุกคนคงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพเข้มแข็ง ร่ำรวยหาเงินหาทองให้ลูกให้ใช้ อ่าขอ
พี่มาล้างตีนให้เท้าไว้
หดมือก่อนยังหดตีน
เออ เอาคนต้องปีใหม่เด้อ
ล้างตีนให้เท้าไปอะไรล้างตีน
ตะ ไต
อืม ล้างตีนให้เท้าไป ตีนเท้าเด้อ ล้างตีนเด้อลูกเด้อ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งกันหน่อยหนึ่งก่อนหน่อยหนึ่งก่อน
อืม เออ โอ้ยเขาหมูไว้จะกินยาจำลูกเฮ็ดซ่าที่ลูก
ปีใหม่ผ่าใหม่สุขภาพแข็งแรง
อืม
คูณลูกหลานเด้อ
มาบัดนี้ลุงหำมาเข้ามาอืม ลุงหำลุงตึงเข้ามาบัดนี้ เอ้ยครับพูดเด็ดอีกแล้ว นี่จะบ่แก้วเนาะบ่ได้มาเนาะ อ่าลุงตึงเข้ามาโลด
มันหนาวดอกอากาศร้อนอยู่ เย็นมีแห้งอยู่ดอกเนาะแม่นว่า
ไป
เคินเคิน
ตะน้อย เด็กมาเบิดมื้อนี้
อืมโอ้ได้เล่าเลยเลย
เตะก็มา
ประสินบ่มาเนาะ
อ้าวไผ ไผนี่
จะล่วงผู้ใดบางอย่างเพิ่นถามมาจักแหละเพิ่นพังพัง
เอา
ชื่อเสียงฟ้าตะขึ้น
เคินเคิน
ลาน
อ้าวได้เนาะ
เปลี่ยนเลยละจำเด็ก
มามาไปพูดกันเลย นะ
โอ้โหไม่จะบ่ฮักกูแพ้
ออโตเมติกเลย
ตั้งเวลาเอา
เอา
ผมจะไปตัดเอา
มา
ไม่ได้ผมตัดเอง
ไปมามาหาที่ลูก
เอาเริ่มเริ่มกล้อง
ถามได้มาหรือบ่
อยู่ไหนมามาไหน
นั่งลงคุณนั่งลง
ตั้งสุดท้ายรั่วเลยว่ะ
หนึ่งสองสาม
เงี้ยว
ตัดวิดีโอครับผม
เออ
โอเค
ไหนเนาะไหนเนาะ อ้าว
ปึ๊บจะพาวนเด้ขโมยแล้ว ตัดโทรศัพท์
คนจะเอาสาธิเขา